ห้า เครื่องเทศในครัวไทยช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีไม่แพ้ยา เราเคยได้ยินหมอบอกว่าคอเลสเตอรอลสูงต้องกินยาตลอดชีวิต แต่รู้ไหมครับว่าในครัวไทยของเรา มีเครื่องเทศที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้จริง วันนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า อย่างที่หาง่าย ใช้ง่ายและได้ผลจริง หนึ่ง กระเทียม กระเทียมมีสารที่ช่วยลดการสร้างคอเลสเตอรอลในตับ การกินกระเทียมสดเป็นประจำ สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ แต่เคล็ดลับสำคัญคือ ต้องทุบกระเทียมให้แตกก่อน แล้วปล่อยไว้ สิบ นาที เพื่อให้ได้สารดีๆออกมา หลังจากนั้นนำไปปรุงอาหาร วันละ หนึ่งถึงสอง กลีบก็เพียงพอ ถ้ากลิ่นแรงเกินไป ให้กินพร้อมกับน้ำผึ้งหรือกินหลังอาหาร คนที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือดควรระวัง เพราะกระเทียมอาจเพิ่มฤทธิ์ของยา สอง ขมิ้นชัน ขมิ้นชันช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือดและป้องกันไขมันสะสม วิธีใช้ง่ายๆคือ ใช้ขมิ้นชันผงหนึ่งช้อนชา ผสมน้ำอุ่นดื่มก่อนอาหาร สามสิบ นาที ต้องผสมกับพริกไทยนิดหน่อย และน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนชา เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น ถ้าไม่ชอบรสขม ใส่น้ำผึ้งหรือน้ำมะนาวได้ คนที่มีนิ่วในถุงน้ำดีไม่ควรกินมากเกินไป สาม อบเชย อบเชยช่วยให้ร่างกายใช้น้ำตาลได้ดีขึ้น และลดการสร้างไขมันใหม่ วิธีง่ายๆคือ ใส่อบเชยผงครึ่งช้อนชาในชาร้อน กาแฟหรือโรยใส่โยเกิร์ต แต่ต้องเป็นอบเชยแท้ ไม่ใช่อบเชยเทียม คนที่กินยาเบาหวานต้องระวัง เพราะอาจทำให้น้ำตาลตกต่ำ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกิน สี่ ใบกะเพรา ใบกะเพราที่เราใช้ผัดกะเพรา ช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลดีที่ดึงไขมันออกจากหลอดเลือด วิธีง่ายๆคือ เอาใบกะเพราสด สิบห้าถึงยี่สิบ ใบ ต้มน้ำเป็นชาดื่ม หรือกินใบกะเพราสดๆ แต่ไม่ควรดื่มตอนท้องว่าง เพราะอาจจะทำให้ปวดท้อง สตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยง ห้า พริกไทยดำ พริกไทยดำไม่ใช่แค่ปรุงรส แต่ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารดีๆ จากเครื่องเทศอื่นๆ และช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ใช้พริกไทยดำโรยในอาหารเป็นประจำ หรือผสมกับขมิ้นชันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แต่คนที่เป็นโรคกระเพาะควรใช้ปริมาณน้อยๆ ข้อสำคัญคือ ไม่ควรใช้ทุกอย่างพร้อมกันในวันเดียว ให้หมุนเวียนใช้เพื่อความปลอดภัย และควรตรวจคอเลสเตอรอลทุก สาม เดือนเพื่อดูผล เครื่องเทศในครัวไทยเป็นยาธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพจริง แค่รู้วิธีใช้ให้ถูกต้อง จะช่วยดูแลสุขภาพได้อย่างปลอดภัย ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ